<coughs> หวัดดีหวัดดีดีคนนะหวัดดีหวัดดีคน เราจะมาเมื่อเช้านี้เราได้ Skylander ตัวใหม่หรือฮีโร่นั่นเองฮีโร่ตัวใหม่มา ซึ่งมันคือตัว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นธาตุไฟปะไม่ใช่ อ๋อธาตุไอ้นี่จักรกล ธาตุไฟเอาออกเอาตำนานมานี่ครับผม เป็นตัวนี้ เราก็จะมาดู skill กัน เป็นสาย ATK นะครับ skill 1ทำ damage 18% ของ Attack ใส่ตัว1ตัว6ครั้ง ทุกครั้งที่โจมตีโดนจะมีโอกาส 10% ที่ทำให้ตัวนั้นติดเอฟเฟกต์ตัดกำลังเป็นเวลา2 turn 18% เหรอ ทำ damage 27 ใส่ไปตัว1ตัว4ครั้ง และมีโอกาสที่ทำให้ตัวนั้นน็อกได้นะ ทำ damage 51% ใส่ตัวทั้งหมด5จะมีโอกาส 55% ทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์ไฟฟ้าช็อตเป็นเวลา2 turn Damage การโจมตี critical เพิ่มขึ้น 10 แผนสำรองพลังงาน เฉือนไม่ยั้ง ทุกครั้งที่ศัตรูหลบการโจมตี จะเพิ่มความแม่นยำเอฟเฟกต์ 20% ให้พวกเวลา2 turn คือ เอากันจริงๆก็คือ damage มันทำเป็นเปอร์เซ็นต์ของตัวไข่อะ ทำ damage 18% ของ Attack อ๋อ Attack เราเป็น 18% ถ้างั้นเราก็ต้องเน้นใส่ Attack ไปเลยดิ ป๊าบ ป๊าบ ถ้างั้นผมว่าใส่อันนี้น่าจะดีสุด อันแรกก็ HP อันสองอัตราคี2อัตราต้านเพ สวมใส่นี้ดีฟ่า เอ้างั้นก็สบายดิ ใส่นี้2อันเลยนี่ HP น่าจะใส่นี้เพราะมันบวก attack ของเราเป็นเปอร์เซ็นต์ อันผมใส่อันนี้ละกัน ใส่นี้ดีกว่าเพราะมี attack เข้าไปดี เนอะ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  ถ้างี้เรา ตีแล้วดูดเลือดดีกว่า ลืมย่อยก่อนครับ อันนี้เราเพิ่มพลัง ค่อยว่ากัน อ๋อเพิ่มพลัง ปลุกเสกเป็นอันนี้เป็น ใช้ปลุกเสกเอฟเฟกต์พรีเมียมเมื่อปลุกเสก นี่หายไป เอาลองใส่โล่ให้มันเลย ใส่โล่ให้หมดเลยแล้วกัน พออันนี้เดี๋ยวเราหาใหม่ได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอด อ๋อไอ้นี้มันขึ้นอยู่ แต่ไอ้นี้ว่ามันจะออกอะไรให้มา นี่ตัวใหม่ของเราก็จะมานี้แล้วก็ปลุกพลัง เป็นดาวม่วงเลย ที่เราได้มาใหม่ แล้วเราก็ไปเพิ่มเวลมัน เรามีน้ำยาเยอะ เพิ่ม แล้วเราก็ เพิ่มดาวมัน เอ้าดาวหมดเหรอ ไอ้นี้หมดเลยน้ำยาเพิ่มอันนี้หมดต้องไปเอาที่ไหนวะลืม ไอ้เหี้ยเอ้ยเราไปเอาที่ไหนวะ ต้องไปดูในกระเป๋า ปลาเก้า หอยนี่น่าจะต้องไปเอาที่นี้ถ้าจำไม่ผิด ใช่ปะ ไม่ใช่ อ๋อต้องไปเอาที่ด้านธรรมดาทั่วไป มาดูกันว่าเราออโต้ได้ไหม โอเค จบแค่นี้นะครับ